มีภาพเก็บตกมาฝากไม่เว้นวันเพราะช็อตน่ารักน่ารักผู้กำกับป้าเจ๋ายุทธนา แห่งละครทาสรักพร้อมจัดให้สีสันบันเทิงสดเสมอ ล่าสุดปลุกพระเอกปอทฤษฎีมาเป่าเค้กฉลองวันเกิดด้วยอาการงัวเงียขี้ตาแบบเนี้ย
ขอให้ปอมีความสุขมากๆแล้วรีบเป่าเร็วๆเพราะพี่นาง ขอให้ปอมีความสุขขอให้ปอมีลูกเต็มบ้านละไอ้ ลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมืองไม่ได้วันแต่งงานขอโทษดีขอให้ปอมีความสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเธอสาธุ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็21ครับผม21ปีนี้กะไม่ติดทหารก็จะบวชนะครับ